กระป๋องนี่ก็สามารถเฮ็ดตุ้มกบได้ครับพี่น้องมีแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะครับกับวิธีการง่ายๆเฮาสิเฮ็ดจังไดนะครับไปชมนำกันในคลิปเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้พี่น้องเจาะนะครับเจาะฝาตัวนี้ออกเบิดเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็เจาะนะครับเอาออกทั้งสองด้านเลยนะครับพอเฮาตัดออกได้ทั้งสองทางแบบนี้แล้วนะครับให้พี่น้องนะครับ นำด้ามมีดเด้อพี่น้องนี่ครับมาเคาะข้างในสินะครับ อืม อืม แบบนี้ครับหลังจากหาคอเรียบร้อยนะครับเล่มขอบให้เรียบแล้วนะครับเข้ากับเคาะให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะพี่น้องนี่ครับเคาะให้เป็นสี่เหลี่ยมครับโดยที่เขาใส่เหล็กนะครับ ใส่เหล็กว่างเลยนะครับแล้วเขากับเคาะให้มันเป็นมุมนะพี่น้อง นี่ครับเคาะเป็นมุมครับ ให้ให้มันได้สี่เหลี่ยมนะครับพี่น้อง หลังจากที่เขาเอาน้ำกระป๋องไปเคาะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วพี่น้องแบบนี้ครับ แล้วก็น้ำนะครับขวดนะครับ ขวดน้ำอารมณ์เปล่านะครับมาขวดหนึ่งได้พี่น้องแล้วเราก็ตัดนะครับให้มันพอดีครับ กระป๋องได้พี่น้องคือประมาณ ช่วงนี้ครับ ตัดเลยครับ นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็น้ำกระป๋องนะครับสวมเข้าไปแบบนี้ได้พี่น้องนะครับพี่น้องจะได้แบบนี้ได้พี่น้องครับ นี่สิประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือนะครับพี่น้องร่นไฟนะครับร่นไฟตัวนี้นะครับตัวนี้ ร่นทั้งสี่ด้านนะครับพี่น้องใส่เตาแก๊สก็ได้หรือว่าไฟแช็กก็ได้นะครับใส่ไฟแช็กร่นล่องมือพี่น้อง เป็นเอาวะ นี่ครับ เริ่มหดเข้าหากันเลยได้พี่น้องครับเริ่มหดแล้วครับ นี่ครับเฮาเฮาร่นทั้งสี่ทางเลยพี่น้อง หลังจากที่ร่นแล้วเนาะครับพี่น้องแน่นติ๊กเลยครับดึงบ่อเลยครับแน่นเลยดิเพราะว่า พลาสติกนะครับของเขาจะไปฮัดในกระป๋องนะครับ แล้วพี่น้องนะครับน้ำคัตเตอร์นะครับ หรือว่าน้ำมีดก็ได้ครับหรือว่ามาเจาะรูนะครับมาเจาะรูช่วงก้นนะพี่น้อง นี่ครับเจาะทั้งหารูเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ วิธีการต่อไปครับให้พี่น้องนำเศษกระป๋องคือเก่านะครับแบบนี้ครับมาวัดใส่กันครับ มาวัดใส่ได้พี่น้อง กว้างขนาดใดนะครับพี่น้องก็ตัดขนาดนั้นได้พี่น้องครับ นี่นะครับหลังจากที่เราไปตัดมาแล้วนะครับ เขาก็จะได้แบบนี้นะครับมาลองวัดมันเด้อพี่น้องครับ มันก็สิแกบแบบนี้บ่ครับ แล้วเราก็นำครีมนะครับมางอได้พี่น้อง งอทางนี้ได้ครับ หลังจากที่เราม้วนได้แบบนี้แล้วบ่ครับครับกดมันติดกับเชือกนี่เด้อครับ นี่ครับหลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วบ่ครับพี่น้อง เราก็มาเจาะหัวข้างนะครับ นี่ครับ เราก็สอด นะครับเราก็สอดเชือกเข้าไปทั้งข้างเลยพี่น้องนี่ครับห้อยไว้ทั้งข้างนี้เลยครับ นี่ครับ